คิดว่าพร้อมแล้ว
Zani มายืนคอยอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับผม
นะครับ
แหม
อ่าน้องนัทก็มาคอยแล้วนะครับเราเริ่มกันที่ประมูลของนะครับของศิลปิน
ครับผม
เอ เอฟ นะครับเราเริ่มกันที่น้อง Zani กันก่อน
อ่าปรบมือให้กับคุณ Zani ครับ แหม
โอ้โห
ทำไมทำไมเราขึ้นมาไม่มีเสียงนี้สักแอะ
อ่ะ
โอ้
น้อง Zani นะครับสาวน่ารัก
ครับผม
สาวห้าวด้วย
อ่า
อ่า
แน่นอน
ห้าวมากๆอย่าไปแซวเขามากนะเดี๋ยวเขาต่อยเอา
อะไรนะครับ
เดี๋ยวเขาต่อยเอา
ผมไม่มีมือไง
เออสู้ด้วยเหรอ
ไหว้ไหว้เขาไหว้เขา
สู้เหรอ
Zani ครับ
ค่ะ
เอาอะไรมาประมูลครับ
เอากระเป๋าค่ะเป็นกระเป๋าเขาเรียกกระเป๋าห้อยกางเกงแบบว่า
อ่ะ
หนูห้อยตั้งแต่เอ่อ
ไปตั้งแต่หนูยังตัวเท่านี้
ใช่โอ้
พี่ครับตัวเท่านี้เนี่ย
กระเป๋าลากพื้นกันเลยนะ
มันเล็กไปนะ
อ๋อเหรอครับ
เออเป็นเป็นกระเป๋าที่ใช้ตั้งแต่ประมาณตอนมปลายค่ะ
มปลายแล้วยังใช้อยู่
ช่วง ช่วงนั้นฮิตแบบว่า
อันนี้ยืนยันนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราที่ไปหาคุณ Zani นะครับตอนนั้นทำงานอยู่เลยบอกซานีครับเตรียมของมาหรือยังที่จะไปประมูลไม่ได้เตรียมแต่ว่าห้อยกระเป๋านี้อยู่กับตัวตลอดเวลา
ใช่ทำงานอยู่ ไม่ได้เตรียมค่ะ
ทำไงครับ
ก็ยกให้เลยถอดยกยกก็คือถอดกางเกงปุ๊บแล้วก็
ดึงออกมาเลย
แล้วก็เหลือแต่กางเกงในอย่าง
โอ้โห
แหม
เดียว
ทำไมวันนั้นผมไม่อยู่
เนี่ยอย่างนั้นเลยเหรอ
แหมผมพลาดโอกาสนี้ไปได้
เดี๋ยว เราถ่ายภาพไปด้วยนะ
ถ่ายภาพไปด้วยก็คือก็คืออันเนี้ยมันห้อยอยู่ที่กางเกงอยู่แล้วแล้วเราใช้จนติดค่ะเพราะว่าปกติแล้วหนูจะเป็นคนไม่ชอบสะพายกระเป๋า
ครับผม
กระเป๋าใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็อันเนี้ยมันแบบเหมือนพกมือถือด้วยพกสตางค์ด้วยพกบัตรด้วยอยู่ในนี้หมดเลย
ทุกอย่าง แล้วมือถือสตางค์กับบัตรวันนี้ประมูลไปด้วยนะ
ไม่ไม่ประมูลเก็บไว้บ้างค่ะบางบางชิ้น
ใครจะเอามาแล้วครับ
เออ
ค่ะ
อาถามสักนิดนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้ช่วยเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนอะไรไปบ้างหรือยัง
ค่ะ สำหรับหนูนะคะ
ครับ
เอ่อก็มีมีไปทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างมาบ้างค่ะอย่างแบบอย่างพอเรามาเป็น
ครับ
เอ เอฟ อย่างเงี้ยกิจกรรมต่างๆที่เขาให้ไปก็อย่างเช่นเอาไปปลูกนู่นปลูกนี่ทำ
ปลูกต้นไม้ในสวน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ไปทำบ้างมีโอกาสได้ไปทำบ้าง
อ่าแล้วที่บ้านตัวเองเหรอครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
อ๋อปลูกต้นไม้บ้างไหม
ไม่ได้ปลูกอะไรเลยค่ะปลูกไม่เป็นคนที่ปลูกไม่ขึ้นปลูก
อ่ะเขาเรียกว่าคนมือเย็นกับคนมือร้อน
ปลูกแบบ เออใช่ไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ครับผมถ้าคนคนมือเย็นเนี่ยปลูกอะไรจะขึ้นถ้าคนมือร้อนเนี่ยปลูกต้นไม้เนี่ยตายครับ
ใช่ค่ะ แล้ว แล้วพี่แจ๊คมืออะไรคะ
อะไรครับ
มืออะไรคะ
มือจับเธออยู่
เอ้ย
เก็บไว้กินได้
เออเออ
ค่ะ
อ่ะแล้วของมือสองนะครับน้อง Zani มีได้ใช้บ้างไหม
แต่เออมีค่ะส่วนคือโดยส่วนตัวแล้วแต่ก่อนจะชอบเดินแบบสวนจตุจักรอะไรเงี้ยจะไปซื้อ
ครับ โหเดินสวนเหรอ
เดินสวน
ตอนนั้นแบบมีชื่อเสียงยัง
ตอนตอนนั้นก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร
แต่ถ้าตอนนี้ไปเดินป่ะ
แต่เดินได้นะคะเดินยังเดินได้ก็มีแบบราวที่เขาขายเสื้อผ้าเสื้อตัวละห้าสิบบาทอะไรเงี้ยบางทีแบบสกรีนสวยๆเราก็ซื้อ
ยังเดินอยู่ อ่า
ซื้อมาใช้
โอ้
คือหนูว่ามันเป็นอะไรที่มันหายากมันเป็นของชิ้นเดียวที่แบบเราหาที่อื่นไม่ได้อะสมมติว่าถ้าเราซื้อตามเป็นของมือหนึ่งเงี้ยบางทีก็ผลิตออกมาสักสิบยี่สิบตัวอะไรเงี้ย
มีเกินด้วยนะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ก็เรียกว่าคือของมือสองนี่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราไปซื้อของที่บอกมันพังแล้วหรือมันอะไรที่เราเอามานี่นะครับก็เป็นของที่เรียกได้ว่ายังใช้งานได้อยู่และบางอันเนี่ยถือว่าใหม่เลยทีเดียว
ใช่
เด็กวัยรุ่นสมัยนี้ผมบอกตรงนะใส่เสื้อผ้ มือสองเลยครับพี่
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับอย่าเรียกว่าเป็นของมือสองเลยเป็นของใหม่สำหรับเรา
ครับผม อ่า
นะครับอ่ะ